ตุนมากะพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยต์ได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ไหนว่า เออช่างแม่งอ่ะ ขี้เกียจตอบละ อยากถามแล้วก็ถามมาแล้วกัน แล้วก็บอกว่าอีกอันนึงที่ผมได้เห็นก็คือผมไม่ควรไปลองยิงกบ
spacebar ปุ่มเดียวใช่ไหมที่มึง
ผมควรไปลองยิง Orc Lord เพราะว่า
ตัวอัพ skill
Orc Lord เนี่ยค่า anti crit มันน้อยกว่าผมก็จะบอกว่าในชีวิตจริงคุณเลือกยิง monster ไม่ได้หรอกว่าเอ้ยตัวนี้ฉันจะไปยิง Orc Lord นะฉันเปลี่ยนเป็นสายคีดีกว่าเอ้ยตัวนี้ฉันจะไปยิงกบนะ
ขอบขอบ
ฉันเปลี่ยนเป็นสายเจาะดีกว่าฮัลโหล มึงทำไม่ได้หรอกในความเป็นจริง
ขอบคุณมึงพุ่งตอนนี้แหละหลังจากนี้กูจะมีความขอบคุณละ
เออมึงเตรียมด่าเลยด่า
พรุ่งนี้อัปเดตแผ่นใหม่เขาปรับบอสเวลโลไม่เกินทำให้สายคีกลับมาเล่นได้ไหมครับ
เออ
อืมเล่นได้ดีขึ้นพูดอย่างนี้ดีกว่า เอ่อพรุ่งนี้ปรับเวลบอสก็จะทำให้สายคีเล่นได้ดีขึ้นครับอันนี้อันนี้คือข้อเท็จจริง คนคนที่ใส่คีเอ่อ
ห้าสี่
มี final crit สักประมาณร้อยสิบจากที่คุณอาจจะยิงแล้วไม่ค่อย crit บอสคุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหบอสนี่มันอ่อนจังเลยทำไมฉันยิง crit บ่อยจังก็ถูกต้องครับถือว่าดีกับสาย crit ครับ
แต่ระวังบูเชอร์ฮุกนะ
วันนี้เล่นสองตัวเลยเหรอใช่ skill Lord Aura ที่มีสามจุดคืออะไรเอ่อมันมีมันมีหลาย skill อยู่ข้างในช่องเดียวครับ พร้อมแมววิทหรือแม็กพีดีครับวิทครับ ขอย้อน detail เรื่องแอดมี่อีกที เออผมพูดถึงแอดมี่ skill ครับ
ตายแล้ว สวยครับ
แล้วก็มีคนบอกว่า ผมมองว่า กลางเกมคริดีกว่าเจาะเพราะว่าอาวุธเงามันเป็นของฟรีคุณสามารถที่จะอัพ final คริในอาวุธเงาได้ผมก็บอกว่าไม่จริงครับการที่คุณไม่ต้องอัพ final คริคุณสามารถเอา อาวุธเงาของคุณไปอัพช่อง P Attack ได้ ไปอัพช่อง เอส พี ดี เปล่าๆได้ ไปอัพช่องบ้าบอคอแตกที่คุณไม่ต้องอัพ Final P D แบบวันนั้นอะถูกต้องปะ พี่ครับ skill หมาที่พี่ใช้ชื่ออะไร แล้วก็มีคนถามเรื่องเอ่อ มีคนถามเรื่องว่ารบกวนช่วยอธิบายเรื่องของการวิวัฒนาการหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับแล้วก็ แล้วก็มีความฝันที่จะวิวัฒนาการ หมาของคุณให้กลายเป็น Desert Wolf ผมขออนุญาตดับฝันคุณตอนนี้เลยเพราะว่าการที่คุณจะวิวัฒนาการจากหมาเป็น Desert Wolf คุณต้องมี สิ่งที่สำคัญก็คือ Iron Chain ซึ่งกูก็ไม่มี ก็เพิ่งมารู้ตอนช่วงหลังๆนี่แหละว่ามันต้องใช้ Iron Chain ด้วย คุณต้องมี Iron Chain หนึ่งอันนะต่อการอัพต่อการวิวัฒนาการหนึ่งครั้งวิวัฒนาการหนึ่งครั้งฮะอัตราการสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคุณวิวัฒนาการสัตว์ไม่สำเร็จ สัตว์จะลดลงมาเลเวลสัตว์จะลดลงมาสิบเวลเหลือเวลยี่สิบเจ็ดแม่
ไม่ได้เลยมาคุยกัน
เขาฝึก
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เรือเลย
แค่ปากเหล็กแม่งกูยังหาไม่ได้เพราะอัปเกรดไม่ผ่านแม่งเวลสัตว์ลดอีกควยถอดไอสัตว์
ว่า มองหน้าก็รู้แล้วอ่ะ
แพ้
ผมซึ่งรู้ตัวช้าก็เลยรีบวิ่งไปจับลิงมาครับแค่นั้นเอง
เป็นอะไรกับ
ไหนหอกใครอัพ Battle View ติดไว้หนึ่งบ้างผมต้องอัพด้วยเหรอ
จริงเดี๋ยวมึงไล่ได้เลย
แม่งปกติแล้วกูตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดเลยกูไม่ต้องไปหวังอะไรปกติอาวุธเงาแม่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอัพไม่ติดเลยสัตว์ อาวุธเงา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งยังไม่ผ่านเลยไปอ่าไปเอาหาอะไรกับ
กำลังถอย
วิวัฒนาการสัตว์เลี้ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย ถามหน่อยแล้วปากเหล็กแม่งก็ไม่ได้ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะไอ้ปากเหล็กเนี่ยแม่งต้องมานั่งสุ่มจากกล่อง ถามจริงใน มึงเคยเห็นใครใส่ปากเหล็กในเกมนี้มั้ยกูจะแทบจะไม่เห็นใครใส่ปากเหล็กเลยอะ ในเกมแล้วก็ล็อกออนไลน์เนี่ย ลดลงไปสิบเวลแบบถาวรเลยเหรอไม่ใช่ครับลดลงมาสิบเวลแล้วก็ต้องอัพเวลขึ้นไปใหม่ครับ ขอทางเออแล้วก็มีคนพูดถึงเรื่อง Knight ดาบโล่จริงๆที่ผมไม่พูดถึงเรื่อง Knight ดาบโล่เนี่ยเพราะว่า ผมไม่มีผมไม่มีอะไรให้คุณดูอ่ะ คือที่ผมไม่อยากพูดถึงเรื่อง Knight ดาบโล่เพราะว่าผมไม่มีของให้คุณดูแล้วก็ไม่มี skill ที่อัพไปในทางที่คุณต้องการให้คุณดู
ไม่ไม่ไม่กูลากคลิปเลย
Knight ดาบโล่เนี่ยจริงๆมันมีเรียกกันหลายๆสายก็คือ
เจ็บรูเรานะ
สายวิทย์สายเผาเลือด สาย skill แล้วก็สายตีเร็วส่วนใหญ่จะมีสามสาย
ระวังระวังหลังบน
สายตีเร็วเนี่ยคือสาย strength อาจจะตีแล้วคีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คน ก็คือตีเร็วนั่นแหละ สาย skill ก็คือเผาเลือดไปด้วย skill ไปด้วยสาย skill เนี่ยเล่นเหมือนสายหอกก็คือ Bowling Bash cooldown เร็วๆ Bowling Bash ไล่ตีเผาเลือด Bowling Bash อะไรประมาณนี้ ส่วนสายวิทย์ก็คือเลือดเยอะๆลดเลือดรัวๆแค่นั้นเอง
ตายปะ เออ
ที่ผมไม่ลงรายละเอียดเพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดอะไรที่ต้องลงครับแต่ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะถามเรื่องของ Knight ดาบโล่แบบละเอียดคุณถามผมได้เลยใน message ใน Messenger ผมตอบได้ทุกคำถามของ Knight ดาบโล่แต่ผมไม่รู้จะลง detail อะไรเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ลงเท่าไหร่เหมือนที่เหมือนที่ผมไม่ลง detail เรื่อง Knight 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 cri ของตัวเองอะ ว่าทำไมผม Knight cri ผมใส่อะไรบ้างทำไมผมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็เพราะว่าจริงแล้ว Knight cri ของผมอะมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก
เชื่อมากลาง
พี่ลืมเปิดไฟแล้วครับ เอ่อ มันดึกแล้วมั้ง เมียผมจะแบบว่าจะชิวๆอ่ะ เข้าใจปะ เอา ต้องชัดดิ
เออ
ระบบศิษย์อาจารย์เป็นยังไงครับ เออ ก็รู้คร่าวๆครับ แต่ว่า ก็แค่เหมือน ก็แค่เหมือนศิษย์ อาจารย์มีศิษย์ได้สามคน แล้วก็ทำ quest ร่วมกัน แล้วก็ได้พวกเหรียญ เอ็ม วี พี เหรียญนู่นเหรียญนี่อะไรประมาณนี้ฮะ อันนี้คือรู้คร่าวๆนะ
ของเอาให้หมดเลย เราคุ้มแล้ว
มาช้าครับ อธิบายหมาลิง อ่ะ อีกทีก็ได้ หมาฮะ ย่อๆนะ วิวัฒนาการหมาต้องใช้ปากเหล็ก ปากเหล็กหาไม่ได้
ตายตีตัวพร้อมกันเลย
ต้องเปิดกล่องเอา กล่องหาไม่ได้ ต้องรอกิจกรรม ไอสัตว์ แม่งเหมือนสุ่มในสุ่ม ปากเหล็กต้องหาจากสุ่มนะฮะ กล่องสุ่ม แต่กล่องสุ่มหาไม่ได้นะฮะ ต้องไปรอกิจกรรมที่สุ่มกล่องสุ่มอีกทีนึงนะฮะ ขอบคุณครับ ใช้หนึ่งอันนะฮะ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ติดนะฮะ หมาจากเวลสามสิบจะลดเหลือเวลยี่สิบนะครับ ขอบคุณมากครับ
มึงไปทำ
ถ้าเกิดว่า อุ้ย หมายากจัง ไปใช้ลิงฮะ ลิงก็แพงไอ้เหี้ย ใครบอกลิงถูก กูจับแล้วกูยังเครียดเลยแม่ง เดี๋ยวเซต้านะ แสงแค่นี้ขอบคุณครับ สรุปตอนไหนดีกว่า End Game หมาที่วิวัฒนาการดีที่สุดครับ แต่ถ้าไม่ End Game ลิงดีกว่าหมานิดหน่อยครับ
เออ แม่นเกิน
ตัวคุณบอยนี่เด็กขนาดนั้นลด cooldown ได้กี่วีครับ เอ่อลดได้จนหมดเลยครับ cooldown ตัวคุณบอย cooldown แปรผันนี่ลดจนไม่เหลือเลยฮะ เหลือแต่ cooldown fix อย่างเดียว แอดมิดเบิลควรใส่การ์ด Final P damage bonus ใช่ Final P ถูกต้องครับ ออฟแมวมียันเวลสิบห้าเลยไหมจริงๆมีถึงสิบห้าครับแต่ว่ายังไม่เปิด ผมดูสุลต่านจีนยังพัฒนาไม่ติดเลยนั่นน่ะสิ
แองโกเลียขึ้นบน
ไม่ตอบคอมเมนต์คุณมุกชาอาถามว่าอะไรหนูเล่นสไนเจาะ ค่า พี พี ร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่า Final P Damage Bonus ร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ควรดันค่าอะไรเพิ่มตอนนี้ประดับออฟไฟสิบสิบสิบหมดแล้ว
โกเลียครับ
น่าจะเป็นสุลต่านคุณมุกชา ทักมาแล้วก็แคปมาเลยดีกว่า เพราะว่าคุณมุกชาน่าจะไม่เหมือนชาวบ้านแล้วน่าจะเป็นแบบสไตล์แบบสุลต่านแล้วเนี่ยเพราะว่าออฟไฟหมดแล้ว คือคนที่ออฟไฟหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าน่าจะต้องใส่การ์ดบอสแล้ว
อยู่นะ มาแล้ว
ออกหน้าอยู่
ทีนี้เราจะมาว่ากันเรื่องเอ่อ เรื่องโมเดลสุลต่านแล้วฮะ
สองโล หน้าตายอยู่ในเซฟ
พีโอนี่นี่ยังไม่จบเหรอพีโอนี่สำหรับ พี วี พี ครับพีโอนี่ไม่ได้ทำให้ตีแรงขึ้นอ่ะพีโอนี่ทำให้ถึกขึ้น ดังนั้นเวลาล่าบอสหรือเวลาแบบไปพวก Outer World อะไรเงี้ยเราต้องการ monster ที่ทำให้เราตีแรงขึ้นครับ ไม่มีออฟไฟใส่สามรีเฟียมหรือใส่ได้ทั้งคู่ แอดกาตาพรหรือมอพรครับ ทนายใส่คีอัพอาวุธเงาลงคีแล้วจะย้ายไปใส่นกได้ไหมได้ครับ ออฟแมวอาวุธควรมีสักกี่ชิ้นถึงเวลสิบ ควรมีออฟแมวกี่ชิ้น ควร ควรมีจนเต็มเลยฮะ เพื่อออฟยอนไม่มีเด็กแบบนี้มีผลไหมฮะมีมีผลของสไนครับ ก็จะมีผลให้สไนยิงเบากว่า
มอง
แต่ไม่มีเด็กแต่มีอินนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย
มั่วมั่วมั่ว
ใส่นกสามารถไปได้ไกลกว่าเพราะใส่นกสามารถออฟย่อนอินได้
บอกไปแล้ว
สไนออฟอะไรดีขี้หรือเด็กเด็กครับ
เอาไปให้หมด
ทำไมวันหนึ่งพี่มีโอดินเยอะจังเออ อันนี้โอดินของเมื่อวานยังไม่ได้ใช้ครับ เมื่อวานถ้าคนดูของเมื่อวานอยู่คนจะเห็นว่าผมบอกว่าผมจะเก็บโอดิน ถูกต้องครับผมก็เก็บโอดินจริงฮะ ผมไม่ได้ใช้โอดินเลยฮะตั้งแต่เมื่อวาน
รูน ล่างได้รูนบนนะสัสแพงโกเลียได้รูนล่างนะรูนอะไรไม่รู้ ระวังมันน่าจะ
ปรับเวลบอสแบบนี้บอสจะตายไวมากๆเลยไหมถูกต้องครับบอสจะตายไวมากๆครับ
นากูไม่พร้อมวาร์ปเลย
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนเริ่มมันมันจะก็เป็นมันก็จะเริ่มคล้ายๆกับ อาร์ โอ เอ็ม อะฮะ ใครเจอบอสก่อนคนนั้นก็ได้บอสไปหรือเปล่าต้องลองดู
เนี่ย แบงวาร์ปล่าง
แต่ถ้าผมเจอบอสก่อนบอสเวลหกห้าผมน่าจะตีไม่เกินยี่สิบทีฮะ
ได้ อยู่
น่าจะไม่เกินห้าวิบอสน่าจะไปสวรรค์ฮะ บอสเวลหกห้านี่ ไม่ถึงสิบวิบอสน่าจะไปหวันนะฮะ แน่นอน
โอ้มานาไม่พร้อม
ได้ skill เดียว
ผมกดอัปเกรดอาวุธกากาโอกาสติด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังแตก หนึ่งเพชรฟ้าเท่ากับกี่เพชรชมพู เอ่อประมาณสิบสองมั้ง ถ้าขายนะ โอ้ยปวดคอขนาดนี้เป็นนวดมาเนี่ย เจบอยมีแผนจะทำใส่นกไหมมีครับร้อยชั้นลงได้ทุกวันได้ อี เอ็กซ์ พี ทุกวันไหมไม่ได้ทุกวันครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่ชั้นที่ ผ่านเป็นชั้นใหม่เท่านั้นชั้นเก่าที่เคยผ่านมาจะไม่ได้
กูลงไม่ได้นะกูกูดาว
ในอนาคตมีสไนสายเจาะเกาะมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมไม่มี
ได้แหละ ได้
ครับ
แต่มันแหลมมาตัวหนึ่งแล้วอะ
ถ้ายังไม่ใส่การ์ดบอสทำออฟไฟไม่ดีเหรอดีครับแต่ผมแค่บอกว่า ผมแค่บอกว่าสมมติผมพูดว่าสมมติผมพูดว่าออฟไฟหนึ่งชิ้น จะทำให้คุณตีแรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเปลี่ยนจากออฟพรเป็นออฟไฟ
รอกินมึงไงมันเลยแหลมเข้ามา
แต่ออฟ
จะ
ไฟจะใช้ ทั้งหมด เอ่อหนึ่งล้าน เพชรฟ้า คุณเข้าใจปะ ที่ผมบอกว่าให้คุณซื้อการ์ดบอสก่อนเพราะว่าการ์ดบอสมันถูกกว่าออฟไฟ ในในในปริมาณ damage ที่ได้เพิ่ม นั่นแหละคือเหตุผล
กูหมดแล้วนะแบง
มันมันไม่ใช่ใส่ไม่ได้ครับแต่ว่าออฟไฟมันแพง
ทามมิ่ง
มันไปซื้อการ์ดบอสแล้วมันถูกกว่า ถ้าคุณกำลังหา damage นะนะ
วาร์ปล่างได้
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหยิบลิปตันวันนี้ไม่ได้กินลิปตันเลย
เอ่อ
เปิดไฟได้ไหม
มันเอาแหวนควยนั้นไปฟาร์ม ไปโฮล่างไว้หน่อยดิสองซับอะ ไม่อยากเสียป้อมฟรี
เอาเดี๋ยว
แอคกาต้าตอนนี้ใกล้เจ็ดสิบแล้วใส่ทลิเจ็ดสิบหรือประดับฟ้าดีครับ จริงๆแล้วที่ดีที่สุดคือต้องลองนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องลอง มันต้องลองจริงๆคือมันลองเพราะอะไร มันไม่รู้ว่าคุณต้องการ final cri ประมาณเท่าไหร่มันไม่รู้ว่าคุณจะไปตีมอนตัวไหนมันไม่รู้ว่า dex คุณเอ้ย strength คุณที่ออฟแมวเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่ผมสามารถบอกได้ว่าคุณควรใส่ประดับ strength สองข้างแล้วก็เป็นทลิส certificate เจ็ดสิบจะดีที่สุดถ้า คุณออฟแมวเยอะๆแล้วคุณก็ออฟอาวุธเงาเยอะๆ อันนี้ผมตอบได้มันมันคือข้อเท็จจริงแต่ สมมติคุณเปลี่ยนแล้วแล้วคุณบอกเออพี่ผมลองเปลี่ยนแล้วมันไม่เห็นแรงเหมือนที่พี่พูดเลย ก็ใช่ครับเพราะว่า strength หนึ่ง strength คุณยังน้อยอยู่สองพอคุณเปลี่ยนแล้วค่า final cri คุณตกลงมาเยอะทำให้คุณไม่คี คุณก็เลยเบากว่าเดิม นี่แหละเป็นเหตุผลที่คุณจะต้องลองแต่ผมจะบอกคุณเสมอว่าแต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าของกลางเกม
บอง
เดี๋ยวว้าว
แบบ end game ไม่ใช่สิ ของกลางเกมที่ใส่แล้วตีแรงที่สุดเป็นอะไรผมบอกคุณได้
เด็กแล้วมันเด็กกูนะ
โอเค
ตัวมึงไม่แพ้ทอมันกับเลนได้นะ
ทำไมถึงดองโอดินไว้เหรอครับ
ยากอยู่
เผื่อพรุ่งนี้มันมีกิจกรรมกิจกรรมอะไรที่มันใช้โอดิน ก็เลย
ดูไม่ไหว
เก็บไปใช้พรุ่งนี้ดีกว่าเผื่อแบบมีกิจกรรมอะไรเนี่ยใช้โอดินอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันเป็น step มันเป็น step
เว้ย
ถ้าไม่มีการ์ด เอส พี ดี ไปออฟแมว เอส พี ดี ดีไหมครับไม่ดีครับ ไม่ดีเพราะอะไรเพราะว่า อนาคตคุณมี เอส พี ดี เนี่ยคุณต้องไปนั่งออฟใหม่คุณต้องไปนั่งถอนของใหม่มันยากครับ เริ่มเล่นใหม่ต้องไปเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนก็ได้ครับกินน้ำท่อมเหรอครับดูได้ไง
ไอ้แมนตามเกมไม่ทันหน่อยดิ
วิระหว่าง balance เอ็ม เพน
ไอ้มันเข้าดิสมานี่
เอ็มโบ กับ เอ็ม เพน เอ็ม
กูออกมาแล้ว
กับเอา เอ็ม เพน นำ เอ็ม โบ สู้กับคนแบบไหนดีกว่า
ช้าว่ะเนี่ย
เออ อันนี้ไม่ชัวร์
ไอ้มันใกล้ป้อมนะ
อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆแต่แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของการตีคนเท่าไหร่
ตีแล้วลองเชิง แต่มันน่าจะวาง
คือตีผมเอาตีมอนเป็นหลัก
ดูให้เพื่อน
เรื่องตีคนเนี่ย
เออมัน
ไว้ทีหลัง
มันใส่
อันไหนเซตไหนที่มันตีมอนแรงผมก็ใส่นั้นอะ ในดับสมมือเล่นเจาะเกาะได้ไหมไม่ได้ครับในหอกออฟมอลล็อกใช้ได้ยาวไหมครับ
ถ้าจะฟาร์มมึงต้องรีบดัน
ยาวไม่ยาวขึ้นอยู่กับ
นาทีอะ
เราอยากให้มันไปข้างหน้าเร็วแค่ไหนคือสมมติถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการทำของอ่ะ มันก็อยู่ได้ยาวๆครับสมมติว่าคุณบอกว่าเออ
แฮร์รี่มันเล่นยาก จะเบ
ชิวๆของประมาณนี้ก็พอละตีบวกก็ตีไม่ตีก็ไม่ตีอัปเกรดก็อัพไป ออฟแมวก็ทำไป มันก็อยู่ได้ยาวแต่ถ้าบอกโอ้โหว่าไม่ไหวแล้วเฮียกูไม่ต้องการ เค วี เอ็ม ที่หนึ่งว่ะกูจะเติมเพชรฟ้าเข้าไปว่ะผมก็จะบอกว่ามันอยู่ได้ไม่ยาวเพราะว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการที่แทงทีละหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนต้นๆแล้วคุณต้องการแทงหลักล้าน ออฟมอลล็อกก็ไม่ตอบโจทย์ครับ ก็อาจจะตอบแต่แต่ก็ไม่ได้แทงถึงขนาดหลายล้าน
แองโกเลียน่าจะกลับบ้าน
ธนูสั้นไม่มีความหมายเลยใช่ไหมใช่ครับธนูสั้นไม่มีความหมายเลยครับเอาไปปาทิ้งได้เลยฮะเอาไปย่อยเป็นเหรียญ เอ็ม วี พี ขายครับ
ด่ากูอีกแล้วกูแค่ให้
ขอดูไฟมอนพีระมิดผมหน่อย เท่าไหร่อ่ะ
หัวเราะ ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเหี้ยเล่นก็เล่นโดนด่าอีกแล้ว
ร้อยเก้าครับ ร้อยเก้าจุด